ดารา วันนี้นะคะมีสองมิวสิกวิดีโอจากสองหนุ่มเดอะสตาร์มาให้คุณผู้ชมได้ว้าวกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเพลงคืนดีคืนเดียวของหนุ่มตูมตามยุทธนา เพลงนี้นะคะแฟนๆจะได้มีโอกาสเห็นหนุ่มตูมตามเขาโชว์ลีลาสเต็ปเต้นเป็นครั้งแรกในชีวิต ส่วนอีกเพลงนะคะเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มรุจศุภรุจค่ะนั่นก็คือเพลงคนไม่มีหัวใจนั่นเอง จุดนี้เรามีความรู้สึกว่ารักพี่เสียดายน้อง คิดก่อนว่าจะให้คุณผู้ชมได้ว้าวมิวสิกวิดีโอของใครก่อนดี ตูมตามรุจ
ตุมตามรุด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 
คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่ามันลงที่พี่รุจเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เราไปว้าวเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงคนไม่มีหัวใจของพี่รุจศุภรุจกันเลยดีกว่าค่ะไป
ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆรายการว้าวดารานะครับแหมวันนี้นะฮะอยู่กับรุจนะครับ รุจศุภรุจนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะฮะเราไม่มีพิธีกรนะครับที่ เป็น สัญลักษณ์ประจำรายการนี้นะครับ ก็คือพี่อุ้มนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับพี่เขาเป็นซุปตาไปแล้วนะครับ ไปถ่ายละครนะครับ ไปถ่าย เอ็ม วี นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีเวลาว่างล็อกไม่มีเวลาว่างให้น้องให้นุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราขาดกันแค่นี้
ได้เรียนรู้ ภายในใจนั้นรักมาก
วันนี้นะครับเราก็มาเก็บตกนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับเพลงที่ชื่อว่าคนไม่มีหัวใจนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับเนื้อหา เอ็ม วี นะครับเล่าเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับซึ่งผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยมีความรักมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ บางครั้งเขาก็ไม่รู้ว่าจะแสดงความรักออกมาให้กับคนที่เขารักยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักนะครับที่ เราเวลาที่เราไม่แสดงออกเนี่ยนะครับมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับ
ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป โอ้ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที
และช็อตว้าวของเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงคนไม่มีหัวใจก็คือฉากสวีทของพระนาง ที่จะต้องสวีทหวานในขณะที่มีนกพิราบสื่อรักมาร่วมแสดงด้วย <laughs> เขาว่ากันว่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเป็นสิ่งต้องห้ามในการถ่ายทำ
งานนี้ท่าจะจริงค่ะคุณผู้ชม เพราะว่านอกจากจะควบคุมยากแล้ว เจ้านกน้อยกลอยใจยังฝากรักเอาไว้ให้นางเอกของเราได้เพลียเล่นๆอีกด้วย
ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอ
แล้วจะจบยังไงนะครับ เรื่องราวจะโรแมนติกจะมีอะไรน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ต้องติดตาม mv ตัวเต็มนะครับ กับ mv เพลงที่ชื่อว่าคนไม่มีหัวใจครับ แล้วก็ใครที่อยากจะโหลดนะครับ อย่าลืมนะครับ โหลดของแท้นะฮะกับดอกจันหนึ่งสองสามนะครับศูนย์ศูนย์สองศูนย์นะครับ
ให้เข้าใจความรักของเธอ สักที